วัดนี้ ช่องนาคบัวพาท่านมาดูระดับสถานการณ์น้ำตอนนี้ ดูตรงจุดหลังวัดสุนทรประดิษฐ์ นี่พี่น้องชาวชุมชน หมู่สิบห้าบ้านวังกลุ่มฝั่งโน้น น้ำก็เริ่ม ลดลงแล้ว นี่บริเวณ นะ สมัยก่อนก็เรียกหน้าวัดแต่ปัจจุบันนี้ก็คือหลังหลังวัด ครับลุ่มแม่น้ำยม เห็นคราบนะครับจะเห็นคราบน้ำลดลง เห็นไหมฮะน้ำลดลงเยอะเลย คิดว่าถ้า ทางเหนือฝนไม่ตกมาซ้ำมาอะไรก็ คงจะไม่ตกกัน มากมายก็คงจะไม่ท่วมแล้ว นะครับ นะครับเดี๋ยวไปดู ทางจุดบ้านเหนือ แล้วก็จะถ่ายย้อนมาทางวัดนี้ ตอนนี้หกโมงเช้าอากาศยังไม่สว่างดีครับ ที่เห็นอยู่ ด้านหน้าคือชุมชนบ้านเหนือ น้ำก็ค่อนข้างไหลแรง เดินตัวไวมากเลยครับ สังเกตดูน้ำจะไหลแรง นี่ครับ ไหลแรงคิดว่าคาดการณ์ว่าถ้าฝน ทางเหนือไม่กระหน่ำมากกว่านี้ก็คงจะไม่ท่วมบารกรรมตอนนี้ ถนนที่หน้าศาลเจ้าพ่อดับทองแม่ละอองสำลีก็ ยังไม่ท่วมเลยครับ ตอนแรกท่วมมานิดหน่อยตอนนี้ลดละ ถนนบ้านเหนือ ชุมชนเหนือบารกรรมแม่น้ำยม ก็เหลือ น้ำลดลงเหลือไม่เยอะแล้วครับ บนถนนนี้ ก็จะแห้งอีก ไม่กี่วันวันนี้ลดไปห้าเซน วันละห้าเซนห้าเซนอีกไม่กี่วันก็คงจะแห้ง ประตูน้ำ ที่ไหลเข้าทางคลองน้ำเย็นตอนนี้ก็ปิดอยู่ครับเพราะน้ำ เริ่มลงแล้วแล้วก็ นี่คือจุดคลอง หลังบ้าน เก่า ครับวันนี้ช่องนาคบัวก็มารายงาน สถานการณ์น้ำที่ ชุมชนบ้านเหนือ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ห้าแปด เก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองลงจากเมื่อวานเย็นสี่เซน
อ๋อ ตอนนี้เหลือห้าห้าเมตรกว่า เจ็ด
แปดเมตรห้าแปด
อ๋อแปดเมตรห้าแปด
แปดเมตรห้าแปด เพราะเสานั่นเลขเก้าอยู่ตรงนั้นไงถ้าขึ้นมาก็เห็นเลขเก้านั่นแหละตอนนี้มัน ตอนนี้มันท่วมมันท่วมแปด พอมันท่วมแปดปุ๊บเราก็นับไป
อ๋อ
แล้วก็สมมติว่าตอนนี้ห้าสิบห้าสิบนะก็นับห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าสิบแปด ตอนนี้น้ำอยู่ตรงนี้
อ๋อ
สมมติว่าอันนี้เป็นเลขแปด เนี่ย ก็นับไปเลยนะแปดเมตรห้าสิบแปดละ
กว่าจะถึงบนก็เก้า
เนี่ย
ก็เก้าเมตรอะไรเงี้ยเออก็ก็นับอย่างนั้น
อ่าอ่าต้นที่เก้าต้นที่เก้าเมตร เก้าเมตร ต้นนี้สิบเมตรสิบเอ็ดเมตรสิบสองเมตรสิบสามเมตร
อ่าขอบคุณท่านมกทายกมาก
ส่งจังหวัดส่งเทศบาลลงอะไรก็เสานี่แหละคือเสาของ
ของ
อำเภอบารกรรม
ของอำเภออยู่แล้ว
เขาเรียกว่าสถานีวัดน้ำ วาย สิบหก
อืมสถานีวัดน้ำวายสิบหกครับท่าน
ของแม่น้ำยม
ริมแม่น้ำยมหลัง ที่ที่ว่าการอำเภอบางระกำ